สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าป่าเนินปลัดนะครับ วันที่ 21 เดือน 10 ปี 2566 ครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปครับ เข้าป่าไปรับชมกันครับ กอแดงแล้วครับพี่น้อง ตรงนี้มีอยู่สี่ดอกแต่อยู่ห่างๆ กันครับ เดี๋ยวผมพาไปเอาทีละดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ผมพาไปเอาทีละดอกนะครับ นี่ดอกแรกครับ พาไปเอาดอกที่สอง เอ๊ะ ดอกตุ่มๆ ตรงนี้อยู่ไสเนาะวันนี้เนาะ เห็นอยู่ นี่ตรงนี้มีดอกบานดอกหนึ่ง แล้วก็ดอกตูมอยู่ข้างในนู้นครับ ดอกกำลังออกใหม่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ เป็นสองดอก แล้วก็จะมีดอกตุ่มๆ จุ่มๆ อีกสองดอกอยู่ข้างในตรงนู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอามีดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีดอกตรงนู้นสวยๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดู พาไปเอา ดอกข้างในนู้นตุ่มๆ น้อยๆ กำลังแทงครับ นั่นเห็นไหม กำลังออกดอกน้อยๆ อีกสามสี่ดอก นี่ โอเค อย่างนี้ เอาไปตรงนู้น ดูดอกนู้นครับ กำลังสวยๆ เลยดอกนู้น ไปเอาอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อยู่หลังก้อนหินพี่น้อง เปิด ป้าม เขาออกไป แหม นี่เลย สวยเลย ดอกหนึ่งกำลังสวยๆ เลยพี่น้อง เห็ดกอแดง โอเคนะครับ ตรงนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สี่ดอก ห้าดอกครับ นี่มีแต่เห็ดกอแดงพี่น้อง แหม โอเค เราจะหาต่อไปนะครับ จุดนี้ดูกันยาวๆ นะครับพี่น้อง เพราะมันหลายดอกเด้อ จ้ะ มันหลายดอก ดูกันยาวๆ ไปเลยเด้อ ผมพาเอา มันหลายดอกอยู่ครับ มันแห้งนะ เห็ดดินมันก็เลยเริ่มออกมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ว่ามันออกหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง นี่ นั่นนะ น้องเห็นไหม เปิดออกมาพุ่นนะ โอ้ นะ สี่ดอกครับ ตรงนี้ยังเป็นหัวน้อยๆ อีก นี่เห็นไหม นี่ครับ มารวมกันที่เดียวเลยเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ดูกันยาวๆ เลยนะช็อตนี้ เดี๋ยวมันมีทางนู้นอีกครับ เดี๋ยวมีทางนู้นอีก เอ้ย เปิดอีก โอ้ย เปิดอีกก็เจออีกพี่น้องเอ้ย เปิดอีกก็เจออีก นี่กี่ดอกเข้าไปแล้ว ไปครับ เอาเห็ดกอแดงครับพี่น้อง หันไปทางนี้อีกก่อน ไปเห็ดกอแดงก่อน นี่มีเห็ดกอแดงพี่น้อง เห็นไหม เห็ดกอแดง อึ๊บ อันนี้เราจะไปทำเชื้อ ปั่นทำเชื้อ ปั่นทำเชื้อครับพี่น้อง ตรงนี้หนึ่งกองแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอามีดก่อน โอเค จะพาไปดูข้างบนอีกครับ ดูช็อตนี้ช็อตยาวๆ ไปเลยนะพี่น้อง มีหลายดอกอยู่เด้อ อึ๊บ ไปครับ นี่ นี่อีกสามดอกพี่น้อง อีกสามดอก ดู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  เห็นไหม เปิดให้ดูก่อน อีกสามดอกครับตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ มัวๆ หน่อย อีกสามดอก นี่ นี่ก่อน งัดก่อน งัดก่อน งัดอีกก่อน สามดอก นี่ครับ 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 สามดอกครับพี่น้องตรงนี้ โอเค เราเอาไปรวมกันกับตรงนู้น อุ้ย มีดตก เอาไปรวมกันกับตรงนู้นครับ ตรงนี้ได้หลายดอกเลย พี่น้องเอ้ย โอเค โอ้ ตกใส่กัน ตรงนี้ได้หลายดอกเลยพี่น้องเอ้ย ดูเถอะ โอเคนะครับ ไป เราเดินหาต่อไป อันนี้หมานแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดอกนี้พี่น้อง มันออกซอกหินเลย จะเอายังไง เอ้ย นี่ดิ นี่ดิ สองดอกครับพี่น้อง ซอกหินเลย ไปหาต่อไป นี่คือเห็ดน้ำมันวัวนะครับพี่น้อง นี่คือเห็ดน้ำมันวัว แต่เริ่มแก่แล้วล่ะ มีนี่ก็บ้างเป็นบางส่วนครับ เนี่ยเห็ดน้ำมันวัว เห็นไหม สวยนะครับ เห็ดน้ำมันวัวนี่ จะคล้ายๆ กับเห็ดข่าแต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือเห็ดน้ำมันวัว ดอกมันจะ ขามันจะแข็งกว่ากันครับ ขามันแข็งปักเลย ถ้าเป็นเห็ดข่าเหลืองนั่น อันขาจะอ่อน แต่อันนี้ขาแน่นปักเลย ลองบีบลองกดดูครับเนี่ย นี่ ขาแน่นๆ คือเห็ดน้ำมันงัวเด้อ ไป เราก็จะหาต่อไป โอ้ ช็อตนี้ช็อตหนึ่งครับพี่น้อง ดูยาวๆ ไปเลยเด้อ ช็อตนี้เด้อ เห็ดกอแดงตรงนี้ โอเค พาดูทีละดอกครับ เก็บรวมๆรวมๆกันไว้ก่อน โอ้ย ดอกนี้กำลังตูมเลยพี่น้อง กำลังตูมๆจูมๆเลย ขนาดดินแห้งๆนะเนี่ยยังอยากออกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บังก้อนหินไปหน่อย หลายดอกเลยครับ จะพาไปเก็บรวมๆกันนะ ตรงนู้นก็มีกำลังจูมเลย นี่ครับกำลังจูมเลย นี่กำลังจูมๆเลย เอามารวมกันก่อนเนาะ แล้วก็ไปทางนู้นอีก ไปทางนี้อีก ไปทางนี้อีก อันนี้ก็มีเน่าแล้ว อันนี้เละแล้ว โอ้ยพี่น้องดูทางนู้น ดูทางนู้น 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 ว้าว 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 นะพี่น้อง ว้าว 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 แดงให้เต็มเลย ว้าว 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 เห็นปะ ว้าว ว้าว ว้าวก่อน อ๋อ สามดอก มันมีเน่าหลายดอกแล้วนะครับพี่น้อง มารวมกันกับตรงนี้ก่อนเด้อ ช็อตเดียวกันนั่นแหละ เจ็ดดอกพี่น้อง ดู ดู เดี๋ยวจะดอกสวยๆเนาะ เจ็ดดอกมันจะดอกสวยๆครับ ไป เราหาต่อไปเด้อ แล้วเนาะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมไปตัดเอาได้ เห็ดหาได้วันนี้ครับ พอดีมาเจอคุณยายบนเขานะครับ เดี๋ยวแบ่งให้คุณยายไปเลย เห็ดเราวันนี้ วันนี้เอาตะกร้าน้อยมาครับ แบ่งให้คุณยายไปเลย คุณยายเพิ่งขึ้นมาครับ ยังไม่ได้เห็ดเลย เราแบ่งให้คุณยายไปเนาะ ครับ ให้คุณยายหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ให้คุณยายหมดเลย มีเห็ดหลายอย่างอยู่ คุณยายจะได้ไปแกง จะได้ไม่ต้องเดินหาเหนื่อยหาเมื่อยครับ มีเท่าไหร่ให้หมดเลย เห็ดอันนี้เห็ดอะไรคุณยายออกเยอะเลยเป็นพุ่มเลย
เห็ดสังหยา
เนาะ ผมก็ว่าเห็ดสังหยา เพราะมันออกแบบต่ำๆมากเลยอะ จ้ะ มันออกต่ำมากเลย มองกับไม่เห็น นี่เห็ดละโงกคุณยายเห็นไหม ครับ เอาไปแกงอร่อยๆนะครับ มีเห็ดอะไร
น้ำมันงัว
นมงัวเนาะ เฮ้ย ไม่
น้ำมันงัว
น้ำมันงัว ครับ
น้ำมันงัว
ให้หมดเลย ให้หมดเลย คุณยายจะได้เอาไปแกงกิน จะได้ไม่ต้องเดินหาให้เมื่อย เนี่ยกำลังออกตูมๆมาที่ผมไปเจอ ครับ ครับ ให้คุณยายหมดเลยครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ
ขอบคุณ